สำคัญเกินสิ่งใดๆ
อ๋อ อ๋อ มีอะไรบอกให้เชิญมาที่นี่ หนังสือแล้วนี่
เป็นแบบอย่าง เป็นกำลังใจ นักเรียนมีที่ใดครูอยากจะไปที่นั่น ขอให้พระองค์ทรงเจริญ
ด้วยความรัก
ที่ผมบอกพี่น้องว่าไม่ต้องคิด เพราะว่ามี คนคิดไปแล้วครับคือพระองค์ท่านพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ขอให้พี่น้องพวกเราทุกคน ถือพระธรรม คือคำว่าภารกิจด่วน ท่านก็ให้ตัวแทนนะครับท่านอดีตสส ชัยวุฒิพ่องแผ้วนะครับมาเป็นประธานแทนนะครับ เอ่อผมอยากก่อนที่พวกเราท่านประธานจะถึงเนี่ยครับ ไม่ทราบพี่น้องมาแล้วลงทะเบียนกันเลยยังครับ มีเรื่องที่จะมาบอกมากล่าวกับพี่น้อง นะครับว่าสิ่งของดีบ้านเราเนี่ยมันมีอะไรบ้าง นะครับของดีที่กำลังเกิดขึ้นไปข้างหน้าผลผลิตที่กำลังมีไปข้างหน้าเนี่ยครับกศนก็เป็นส่วนหนึ่งครับเป็น ที่จะมีกำลังที่จะช่วยชี้แนะช่วยประสาน
อันคือภูมิปัญญาคนแก่เด็ก อาสื่อแล้วกับคืออย่างเดียวไอ้อื่นไม่ต้องสื่อ ถ้าว่าคนปัจจุบันนี้ทำได้ไหมทำได้ แต่บังเอิญว่าเขาข้ามนะ ผมเองบางผมเองมีโอกาสได้โยช่องยกนะครับ ยกหนึ่งกับนายกชีวิตนั่นก็คือโยให้ พอเพียงปานกลาง อย่าสูงเกินไปอย่าต่ำเกินไป นะชีวิตที่ดีและพอเพียง คือชีวิตให้ความปานกลาง
จนาบรรจงทองนะครับปรบมืออีกครั้งครับ อ่านะครับข้าวสารที่เอามาขายเนี่ยก็กินแล้วสบายใจดีครับเมียด่าก็กินข้าวสารนี้ครับสบายใจ นะครับอ่าแฟนเดี๋ยวก่อนที่จะเริ่มประกอบพิธีเปิดศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงแต่ก็เกษตรทฤษฎีใหม่เนี่ย จะมีเจ้าหน้าที่จากธกสอีกฐานนะครับก็คงจะใช้เวลาสั้นๆในช่วงนี้นะครับจะให้ท่านประธาน
มีอะไรเราจะช่วยกับเกษตรกร เกษตรกรต้องการเงินเพื่อจะไปลงทุน ก็มา
พิธีการเปิดศูนย์เรียนรู้ นะครับเศรษฐกิจพอเพียงและก็เกษตรทฤษฎีใหม่ประจำตำบลฉลุงของเรานะครับจะได้เรียนเชิญท่านประธานศูนย์นะครับ ท่านอดีตกำนันดลเลาะกิสวัสดิ์นะครับท่านประธานได้กล่าวต้อนรับ ท่านประธานในพิธีนะครับโอกาสนี้เรียนเชิญท่านดลเลาะกิสวัสดิ์ครับ
ส่วนตำบลฉลุง คณะกำนันผู้ใหญ่บ้าน แล้วก็ครูมัม แล้วก็ตัวแทนองค์กรต่างๆนะครับที่มาร่วมในพิธีเปิดศูนย์เรียนรู้ ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงและเกษตรทฤษฎีใหม่ในวันนี้ ผมในนามประธานกศนตำบลฉลุง ในนามประธาน ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงและ เกษตรทฤษฎีใหม่ ทฤษฎีใหม่ประจำตำบลฉลุงวันนี้ก็รู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ ท่านประธาน นะครับท่านชัยวุฒิผ่องแผ้วตำบลฉลุงและก็ในนามของท่านกำนันนะครับที่ท่านติดภารกิจวันนี้ ก็รู้สึกขอบคุณนะครับและรู้สึกเป็นเกียรตินะครับสำหรับงานในวันนี้นะครับกับผมเองต้อง ต้องกราบขออภัยท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับเนื่องจาก ท่าน
ครับขอบคุณท่านประธาน
เคารพ ข้าพเจ้านางสาวนภัสสุราชกนกนะคะตำแหน่งหัวหน้ากศนตำบลฉลุงในนามของคณะกรรมการผู้จัดงานขอขอบพระคุณท่านประธานเป็นอย่างสูงที่ได้สละเวลาอันมีเกียรตินะคะให้มาเป็นประธานในพิธีศูนย์การเรียนรู้ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงและเกษตรทฤษฎีใหม่ประจำตำบลฉลุงในวันนี้ข้าพเจ้าขอกราบเรียนถึงความเป็นมาของการจัดงานในครั้งนี้ดังนี้ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม กระทรวงศึกษาธิการมีนโยบายจัดตั้งกศนตำบลขึ้นขับเคลื่อนกิจกรรมการเรียนรู้ สี่ศูนย์ ได้แก่ศูนย์การเรียนรู้ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงและเกษตรทฤษฎีใหม่ประจำตำบลศูนย์ส่งเสริมประชาธิปไตย ธิปไตยขอโทษนะคะตำบลศูนย์ดิจิตอลชุมชนและศูนย์การศึกษาตลอดชีวิตของชุมชน ในส่วนของศูนย์การเรียนรู้ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงและเกษตรทฤษฎีใหม่ประจำตำบลมีภารกิจที่สำคัญก็คือให้เป็นศูนย์กลางการจัดตำบลฉลุงคณะกรรมการศูนย์ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงกรรม กำนันผู้ใหญ่บ้านผู้นำชุมชนผู้นำศาสนาผู้ปกครองนักเรียนธนาคารออมสินธนาคารธกส และประชาชนทั่วไปในตำบลฉลุงทำให้การดำเนินงานประสบความสำเร็จเรียบร้อยไปได้ด้วยดี บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วใครขอกราบเรียนเชิญท่านประธานได้โปรดทำพิธีเปิดศูนย์เรียนรู้ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงและเกษตรทฤษฎีใหม่ประจำตำบลฉลุงและกล่าวให้โอวาทเยี่ยมชมนิทรรศการฐานการเรียนรู้ตามลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญค่ะ
ทั่วทั้งประเทศ อีกทั้งได้จัดให้มีพิธีเปิดพร้อมกัน ทุกตำบลในวันนี้ หากกล่าวถึงปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงทุกคนก็ระลึกถึงแนวทางการดำเนินชีวิตและวิธีปฏิบัติที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระราชดำรัสชี้แนะแก่พระสงฆ์นิกรชาวไทยมานานกว่า สามสิบ ปีที่ดีบนเงื่อนไขความรู้คู่คุณธรรมเพื่อนำไปสู่สมดุลของเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อม และพร้อมรับต่อการเปลี่ยนแปลง ในการนำหลักเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้นั้นนะครับ ผมเชื่อเหลือเกินว่าพี่น้องชาวตำบลฉลุงของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นตัวแทนที่จะมาจากธกส หรือท่านตัวประธานเอง ก็มีความรอบรู้ความเชี่ยวชาญหรือมีความชำนาญในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงอยู่แล้วฉลุงร่วมกับกรมนในวันนี้ รวมถึงหน่วยงานทุกภาคทุกภาคส่วนที่มาร่วมกันทำกิจกรรมโดยเฉพาะ น้องๆนักเรียนนักศึกษาที่มีความตั้งใจที่จะ มาอยู่ที่กศนแห่งนี้ดังนั้นสิ่งที่ ท่านได้มีความตั้งใจ และมีความปรารถนาดีต่อประเทศชาติ ตามแนวทางพระดำรัส ขององค์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวผมเชื่อว่าจะเกิดประโยชน์สูงสุดกับประเทศชาติอย่างแน่นอนบัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วผมขอเปิดศูนย์เรียนรู้ปรัชญา ของเศรษฐกิจพอเพียงและเกษและเกษตรทฤษฎีใหม่ของตำบลฉลุงณบัดนี้ครับ
ปรบมือดังๆอีกครั้งครับ โอเคครับเชิญนะครับท่านประธาน ไปที่ริบบิ้นเลยครับข้างหน้าคุณครูครับคุณนะครับทราบว่าติดประชุมนะครับด่วนนะครับไม่สามารถที่จะมาร่วมงานเปิดศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงและเกษตรทฤษฎีใหม่ได้ นะครับแต่ไม่เป็นไรครับท่านเลขาและก็ท่านรองนายก นะครับ อาคารดังกล่าวเราก็ได้รับงบประมาณสนับสนุนจากท่านผู้นี้นะครับ และอีกเจ็ดท่านนะครับแล้วก็ท่านเลขางบประมาณนะครับอ่าคนนี้พี่ธัญญะนะครับอ่าผมเบอร์อีกครั้งครับ อ่านะครับเป็นคนที่รับเรื่องและก็ดำเนินการส่งไปให้ท่านสสนะครับคนนี้รู้จักกันหรือยังครับ
ต่างประเทศมาเลยไหม
ใครไม่รู้จักคนนี้บ้าง
ใช่ไหม
รู้จักไหมครับ ไม่รู้จัก อ่านะครับประธานศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง
ทุกอย่าง
ผู้บริหารสถานศึกษาทุกคน
นะสมัยเราเด็กๆมันไม่คิดครั้งเดียว
เขามีความตั้งใจ ที่จะให้ทุกคนเนี่ย
นะ ก็มันโลกมันเปลี่ยนแปลงมันไม่รู้จะทำไงนะ
ได้ความรู้นำความรู้ไปทำไมครับ
แต่วันนี้เราจะไปเปลี่ยนแปลงโลกด้วยความขัดแย้งอะไรแบบนี้
ไปใช้ใช้ยังไงอีกทำต่อไป
ประเทศไทยนี่สามารถทุกอย่างเลยนะ หลายอย่างที่
ใช้ในสิ่งที่ถูกต้องไหม
สามารถสร้างเปลี่ยนขึ้นมาได้เลย
ต้องใช้ในสิ่งที่ถูกต้อง
นะครับหลายอย่างที่มัน มันไม่รับการยอมรับมาหลายปีมาแล้ว
ใช้ในสิ่งที่ดีตอบแทนคุณแผ่นดินของ
เนี่ยรัฐบาลนี้ก็เข้ามาแล้วก็ทำเนี่ยผมไม่ได้อวดอ้างนะเพียงแต่เล่าให้ฟัง
ที่เราเกิดมา ถ้าไปประกอบอาชีพอย่างน้อยอีกครั้งหนึ่งถือเป็นครั้งที่สองได้มาเห็นแววตาของน้องๆที่ตั้งใจที่จะ เอาผลการเรียนเอาความรู้ที่จะได้มาในกศนเพื่อจะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันต่อไปก็ขอขอบพระคุณขอให้กำลังใจนะครับ ตบมือตัวเองหน่อยครับ
ค่ะในนามของกศนตำบลฉลุงนะคะต้องขอขอบพระคุณท่านนะคะแทนฝากไว้หลายๆอย่างนะคะว่ากศนตำบลฉลุงนะคะยังมีแบบนักศึกษารบกวนท่านนะคะนำไปพิจารณาสนับสนุนนะคะงบประมาณนะคะและอีกหลายๆอย่างนะคะ ให้กับนักศึกษาตรงนี้นะคะให้กับกศนด้วยขอบพระคุณค่ะ
ผู้หลวงพ่อทำได้ บอกผู้อเป็นผู้หญิงเสียงหวานเสียงโผล่นะครับ ผู้ชายเลย ท่านผอโรงเรียนบ้านฉลุงนะครับแล้วก็ทราบว่าท่านรองด้วยนะครับข้อมูลมีนิดหน่อยจริงตัวนี้ท่านผอรพสตครับคุณสุดานิยมเดชานี่ก็เป็นเพื่อนผมนะครับท่านสุดานิยมเดชานะครับ ไม่ได้เอ่ยชื่อนะเรียกว่า น้ำเนียงกับน้ำตรงสื่อแล้ว กินแล้วไว้ใจ อ่า ผู้จัดการบอกว่ากินแล้วไว้ใจครับเดี๋ยวก็สื่อสักทุกเดียวเวลา อ่า ท่านผู้จัดการธกสสาขาหาดใหญ่ในครับค่าไฟต่างหาก <laughs> นะครับค่าไฟธกสรับ <laughs> อ่านะครับเอาเอาเอา บูธนะครับชมบูธนะครับอ่า เสียงว่าท่านนำพึ่งร่วงสักขวดกันอย่างดีนะครับ <laughs> ได้ขวดเท่าไรบ้าง นี่ นี่กรรมการกรรมการกับกรรมการศูนย์เรียนรู้นะครับนี่เป็นกรรมการจุดเดียวกับผมนะครับนั่งประชุมกันอยู่นะครับนี่แกก็เดี๋ยวอำเภออื่นนะชีวิตนะมาแลกบ้านเราชีวิตบ้านเรามีกำลังนะครับ กินแบบนี้ได้อย่าซื้อนะครับกินแล้วบายใจเนี่ยซื้อได้ <laughs> นะครับกินแล้วบายใจเนี่ยซื้อได้ อีบอกว่าว่านกับบอกไม่ได้
ไม่ได้นะเอาเลยเอาเลยมาพร้อมนะ
ทีนี้ก็เป็นคน
ก็เหมือนบน
เข้าใจ
พวกไอ้เด็กกินมันว่ามันไปบ้า
เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง แนวเศรษฐกิจใหม่ครับ ก็ ถือว่าวันนี้จะให้ความกำหนดนะครับ
กันนะ ใกล้ใกล้คนกันใช่ไหม
ครับ อ่าพี่วีนะได้มาแล้ว
ก็มารับเองเยอะเราไปส่งต่อ
ว่าร้อยสักนิดนะครับครับ ขอบคุณ ครับ นี่ เอ่อไม่ใช่ เอ่อผมเห็นคนวันนี้
ว่าครูอ๋อยังมีความสำคัญอยู่นะคะมาร่วมงานกันเยอะเลยนะคะต้องขอขอบพระคุณนะคะถือว่าเป็นลูกเป็นหลานนะคะที่นี่นะคะขอสมัครนะคะเพราะอยู่ที่นี่มาเกือบสิบปีแล้วนะคะประทับใจทุกครั้งที่มีงานนะคะไม่ว่าจะมีการ ก็ได้รับแรงใจนะคะแรงสนับสนุนนะคะจากประชาชนและก็พี่น้องชาวเกาะฉลุงนะคะได้เป็นอย่างดีทุกๆครั้งนะคะขอขอบพระคุณค่ะ